ได้ได้ได้จะเน้นทีเดียวนะเดี๋ยวเน้นให้ทีเดียวนะที่รักเดี๋ยวบอกเลขก่อนแล้วก็เน้นตัวแดงให้สองตัวนะคะเน้นให้สองหางนะคะนะวันนี้นะอ่ะต่อไปจะที่รักจ๋าพูดกันไปทันขาดคำเนาะ สองเจ็ดจะที่รัก สองเจ็ด ทันไหมจ๊ะ สองเจ็ดสุดปังชุดที่สองแล้วจ้า เร็วรีบเร็ววันนี้คนสวยมาเร็วไปเร็วเร็ว หวยสวยๆนะคะไม่ขายแต่ให้ฟรีจ้า สวยก็หวยก็น่าไม่ขายนี่แหละค่ะ กิ้ง <laughs> คนเราก็บอกว่าคนที่ถูกหวยมีคนถามอาจารย์แค่ว่า ทำยังไงถึงเป็นคนถูกหวยบ่อย อย่างแรกต้องเป็นคนอารมณ์ดีอะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะที่รักมองมันเป็นลมผ่านหูไปซะให้มันจบเรื่องจบราวไปอย่าไปคิดอะไรมันมากค่ะที่รักค่ะนะทุกคนแหละมีทั้งปัญหามีทั้งความดีมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์เข้ามาในชีวิตของเราเราเลือกจดจำค่ะที่รักค่ะ นะเราจำทุกข์นานเราเราจำความทุกข์ไว้เยอะเราก็ทุกข์นาน เราจำความสุขได้มากกว่าเราก็มีความสุขเยอะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเยอะเพราะว่าเราคิดในแง่บวกเวลาสิ่งที่มันมาหาเรามันก็จะมีแต่สิ่งที่บวกเข้ามาแต่สิ่งดีๆถ้าคิดในแง่ลบมันก็จะมีแต่ลบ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 เข้ามาอย่างเงี้ยนะ นะที่รักเวลาไปขอพรกันนะอย่าไปขอนะ โอ้ยเป็นหนี้เป็นสินเหลือเกินอย่างเงี้ยห้ามพูดอย่างนี้เลยนะคะนะ แล้วก็ ขอให้หนูหมดนี้หนูมีแต่ความทุกข์ห้ามพูดอย่างนี้นะที่รักนะเวลาจะขอพร ขอเลยค่ะนะขอเลยนะ อยากถูกหวยบอกขอให้หนูมีโชคมีลาภ ไม่ต้องเล่าที่มาค่ะนะคะหนูมีหนี้เยอะเงี้ยไม่ต้องพูดค่ะที่รักเขาบอกว่าปากของเราเนี่ยพร่ำพูดถึงอะไรมากที่สุดอันนั้นจะมาหาเรา เพราะมันคือการภาวนาหรือการบ่นถึง นะคะให้เราเรียกเราอยากได้หวยแล้วก็บอกฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดี นึกถึงตัวเราบ่อยๆฉันเป็นคนดวงดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉันเป็นคนสวยรวยเก่งทำได้ผมเป็นคนหล่อรวยเก่งทำได้นี่เราพูดจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะ อ้าวสองเจ็ดแล้วพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะสองเจ็ดสุดปัง ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์แค่เน้นเลขแดงให้นะคะเลขแดงคือเลขที่เน้นไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะเน้นให้ชุดละหางก่อนให้พี่ๆเอวลั่นไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดใกล้บ้านนะคะซื้อมองไดตลาดและปั๊มน้ำมันใกล้บ้านคุณค่ะ <laughs> อาจารย์แค่อาจารย์ชัดก็ไปซื้อจังสั้นคือกันเด้อวสานนะ อ่า ทันไหมจ๊ะเจ็ดสองเจ็ดสุดปัง สองเจ็ดสุดปังที่รักขา สองเจ็ดสุดปังนะคะ ต่อไปค่ะที่รักขา นี่ก็ไม่หายไปไหนเหมือนกันนะคะ หกสอง หกสองสุดปังค่ะ ทันไหมจ้าคนสวยคนหล่อ หกสองสุดปังพิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะที่รักขาพิมพ์ให้คนสวยหน่อยเร็วนะ ทันไหมจ๊ะ หกสองสุดปังนะคะเดี๋ยวเน้นให้นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆอยู่ให้ถึงนะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะเน้นให้นะคะจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่สองตัวท้ายลอตเตอรี่กันที่ตลาดนะคะพี่จันนะคะ ที่รักชุดสองตัวเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าจะได้รางวัลใหญ่นะคะ เราเลือกซื้อซื้อชุดละแปดสิบบาท ถ้าเราไม่หวังรางวัลใหญ่นะข้างหน้านะคะนะ เพราะว่ามาถูกค่ะที่รักนะคะ ไอ้ไอ้ไอ้สี่ตัวข้างหน้าจะเป็นยังไงช่างมันถ้าเราจะเอาแค่รางวัลสองตัวนะคะในเวลาการซื้อลอตเตอรี่แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์แค่บอกชุดสามตัวเมื่อไหร่พี่ๆต้องหาเลขหน้าสวยๆเด้อพี่จ๋าเด้ออาจารย์แค่บอกเลขท้ายไปสามตัวใช่ไหม คราวนี้เราหวังรางวัลใหญ่เลขหน้ามันต้องสวยหน่อย ใบละร้อยร้อยยี่สิบอะไรถ้าว่าถูกใจเราก็ซื้อเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าชุดสองตัวเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเราอยากได้รางวัลแค่สองพันเราไม่ได้อยากได้หกล้านเนาะ <laughs> เราเลือกเลยแปดสิบบาทนะคะ ระวังกระดกเป็นสี่หกค่ะที่รักเดี๋ยวอาจารย์แค่เน้นให้เลยนะ แต่พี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 ่รออาจารย์แค่นิดนึงนะคะ นะชอบแปดหนึ่งสองเจ็ดนะคะ หลายคนหลายท่านก็มีชอบ พี่ๆขาของแบบนี้เนาะความหวังของหมู่บ้านเรา <laughs> ขอบคุณค่ะพี่จ๋านะคะอาจารย์แค่ก็พยายามนะ พยายามมากเลยนะมีหลายคนหลายท่านอาจารย์ทำไมให้หวย ให้หวยอาจารย์ชาติกับอาจารย์เคทำไมให้หวยแล้วเข้าบ่อยจัง อาจารย์เคพยายามนะที่รักไม่ใช่แค่พยายามคำนวณแต่พยายามทำบุญด้วย นะอาจารย์เคยอมรับว่าเป็นสายมูเต็มตัวนะคะ คนเราอะ หวังโชคก็ต้องทำบุญเนาะได้โชคมาแล้วก็ต้องทำต่ออาจารย์เคเนี่ยอย่างได้มาเนี่ยอาจารย์เคทำบุญนะงวดเนี้ยสิบห้า อ่าสิบห้ากันยายนเนี้ยอาจารย์แค่โอนเงินทำบุญที่บัญชีกลางคำชะโนดเพราะว่าเลขที่จุดเนี่ยเป็นเลขของพ่อปู่ศรีสุโธที่อาจารย์แค่ใส่เนี่ยนะคะอาจารย์แค่ไปทำพิธีมาที่คำชะโนดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มีโชคมีลาภจากปู่เงี้ยอาจารย์ก็จะโอนเงินทำบุญนะคะ อ่าถ้าสองตัวอาจารย์เข้ถวายห้าพันโดยส่วนตัวนะถ้าสามตัวอาจารย์เข้สามตัวกับสองตัวเนี่ยถ้าเข้าเนี่ยนะถ้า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 สองขึ้นชื่อว่าสองตัวอาจารย์เข้ถวายห้าพันถ้าครั้งไหนที่ขึ้นชื่อว่าสามตัวปุ๊บอาจารย์เข้ถวายหมื่นนะคะเพื่ออะไรรู้ไหมที่รักคือเราตอบแทนคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าอาจารย์เข้ทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอาจารย์เข้ทำบุญกับที่ไหนอีกมูลนิธิปอเต็กตึง ไม่ได้ค่าอะไรจากมูลนิธินะคะแต่คิดว่าทำบุญกับคนที่เขาตายแบบไม่มีศพไม่มีที่ห่อไม่มีโลงใส่อย่างเงี้ยทำกับศพไร้ญาติเงี้ยเราก็ได้บุญสะเดาะเคราะห์ต่อต่อชะตาเสริมบารมีของเราถูกไหมคะทำบุญกับ สถานพยาบาลนะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดอย่างนี้หรือกลุ่มชุมกลุ่มไหนกลุ่มสังคมที่ออกไปช่วยเหลือสังคมแม่อาจารย์เข้ก็ทำนะคะ
โรงพยาบาลสงฆ์
มีมากทำมากโรงพยาบาลสงฆ์เนี้ยมีน้อยทำน้อยนะคะนะทำตามกำลังศรัทธานะคะเฉลี่ยเฉลี่ยกันทำแต่หลักๆเลยอย่างอาจารย์เข้ทำไมทำบุญมีคนถามอาจารย์เข้ว่าทำไมอาจารย์เข้ทำบุญที่คำชะโนดเยอะมาก นะคะอ่ะเน้นให้เลขเน้นให้ค่ะเน้น เน้นที่รักขาจะเน้นแล้วนะคะ คอยที่เน้นแล้วก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะโอเคไลค์แชร์ดีมากกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะ
ชุดแรกเน้นเลขอะไรนะคะ
และ ชุดแรกนะคะเน้นหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าค่ะที่รักขาทันไหมเดี๋ยวจะเน้นตัวแดงขึ้นให้นะคะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะคะตัวแดงนะให้พี่ๆ capture เห็นตัวเลขไหมคะให้พี่ๆ capture นะสำหรับแฟนเพจใหม่นะเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์เคเน้นให้เลยนะคะ นะพี่จะได้มีโอกาสใช่ค่ะเป็นคนศรัทธาเลยพารวยค่ะนะ อ่า ขอบพระคุณค่ะนะคะใช่อาจารย์เคเป็นคนที่ศรัทธาถามว่าทำทำไมทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะจังอ้าวที่รักเวลาเราจุดพอเราขอที่ไหนคะเราขอพ่อปู่ศรีสุโธใช่ไหมที่รัก เราขอพ่อปู่ศรีสุโธพอเราขอพ่อปู่ศรีสุโธที่รัก สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราได้เราได้ เราได้โชคจากท่านน่ะ อาจารย์เคก็เลยต้องทำบุญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หุย ถ้าถ้าอาจารย์จะถ้าอาจารย์จะเน้นเลขต่อไปอาจารย์ให้อาจารย์ชัดเน้นนะ
ได้ได้ได้
ให้เลือกนะ
จ้ะ
ชุดหนึ่งกับชุดสองอ่ะ
ได้จ้ะ
อาจารย์อาจารย์ชัดมีตัวเลือกในใจ ขอจองในใจ
มีเลขในใจแล้วใช่ไหม
ใช่
หกสองระวังกระดกเป็นเก้าสองเป็นเลขที่เน้นให้ค่ะทีละขาหกสองระวังกระดกเป็นเก้าสองเป็นเลขที่เน้นให้เพราะอาจารย์แค่กำลังจะบอกพี่ๆว่าจากการคำนวณสูตรวันนี้ใครอยู่ เจ็ดพันสามร้อย ท่านขอขอครบเจ็ด เจ็ดพัน ขอครบ เจ็ดพัน แชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ตอนนี้ ห้าพัน แชร์และ สี่พันเก้าร้อย กว่าแชร์แล้ว อาจารย์แค่จะบอกเลขเด่นให้เลยไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาเวลาเลยนะคะนานๆเจอกันทีบอกไปเลยนะคะนานๆเจอทีแล้วมาเป็นแฟนพี่มาเป็นขาพี่สิมาน้องมาฮ่าขาอะไรเนี่ยขาประจำ
ขาวดำ
<laughs> นึกบอกว่านึกจะบอกว่าขาหวย <laughs> จะหน้าอาจารย์แค่คิดคิดว่าเจอหวยแล้วกันที่รักอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ หน้าของอาจารย์แค่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านนะคะไม่แน่นะอยากจะให้พี่ๆจำง่ายอยากได้เซรั่มเซรั่มหมดพี่เกดพี่เกดจับพรุ่งนี้ได้ไหมจ๊ะที่รักได้ไหมเอ่ยวันนี้เขาไม่ให้อาจารย์แค่สิเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงหวยให้ทำทำปากสว่างไว้ได้เลยถ้าพูด ซี เอฟ สี่ค้าเขาบอกให้อาจารย์แค่หุบปากไว้ก่อนให้น้องแอดมินตอบพี่ๆที่ ซี เอฟ สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งให้เรียบร้อยก่อน
อ๋ออ๋อ
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เคมาจัดจัดโปรโมชั่นสวยๆให้ดีกว่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หนูจะจัดโปรโมชั่นสวยๆมี cushion มีเซรั่มอะไรอย่างนี้อยู่ในกล่องเดียวกันได้ไหมอาจารย์ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดให้ค่ะ
ได้
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดให้
เม็ดมะม่วงอร่อยมาก
โหอาจารย์กินแล้วอ่ะหนูบอกให้มัดไว้อ่ะ
เม็ดมะม่วง
หกสองตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์เอาไปเลยไหมเอาเลขเด่นไปเลยไหมฮะ นะใครอยากได้เลขเด่นไปเลย งวดนี้เน้นอะไร เด่นอะไร เอาเด่นไปเลยไหมจ๊ะถ้าเด่นไปเลยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะที่รัก นะคะตอนนี้ห้าพันกว่าแล้วจะหกพันแชร์อยู่แล้วขาดอีกแค่พันสองร้อยแชร์เอง ได้ไหมจ๊ะที่รักค่ะแล้วอาจารย์แค่บอกเลยพี่ๆจะได้แบบว่าอ๋อ
คนเจ็ดพันสอง
คนเจ็ดพันสองตอนนี้ ขอเจ็ดพันแชร์ไงคะอาจารย์
อืม
ขอเจ็ดพันแชร์บอก หกพันหกร้อยแชร์แล้วขาดอีกแค่สี่ร้อยแชร์ไม่ถึงด้วยสามร้อยสามร้อยเก้าสิบ สามแชร์ เหลืออีกสามร้อยกว่าแชร์ค่ะที่รักค่ะขอเป็ดขอเจ็ดพันแชร์เอาเด่นนะเอาเด่นเอาเด่นเอาเด่นนะคะ <laughs> วันนี้สนุกจังเลยอาจารย์แค่อาจารย์แค่นะ ทุกครั้งที่อาจารย์แค่ไลฟ์สดอาจารย์แค่จะรู้สึกว่ามีพลังงานชีวิตมากๆเลยนะคะ
มีความสุข
เพราะว่า เหมือนเรามาเจอเพื่อนเจอคนที่เรารักเจอครอบครัวเราเจอพี่ๆของเราเจอน้องๆของเราเจอแม่ๆของเราเจอป้าๆน้าๆของเราอาจารย์แค่จะมีความรู้สึกแบบเหมือน เรามีความสุขอะนะคะบอกไม่ถูกนะคะบอกไม่ถูกจะรู้สึกว่า กระดีกระดากระปี้กระเป๋านะคะคล้ายๆมีเป็นคนที่มีความรักนะที่รัก <laughs> รอเซฟหินปีเสียพี่จ๋ารอหน่อยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยของเก่าของเก่าจะต้องทำให้เขาเนี่ยเหลืออีกแค่นี้ค่ะจะทำอีกสักสองคืนค่ะที่รักนะจะทำอีกสักสองคืนนะคะ
ของเก่าเขายังไม่หมดเลย
ของเก่าเขาต้องให้หมดก่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะบอกว่าค่อยบอกคบเจ้าแล้ว เจ้าหน้าเงินน่ะเจ้า จี จี เอฟ อย่างเดียวแต่เจ้าบอกส่งของค่อยอ่ะค่อยบอกเอาอย่างนั้นน่ะค่อยอยากถูกรักพี่จ๋าอีกสักสองคืนเด้อพี่จ๋าเด้อส่วนใครยังไม่ได้หินรอหน่อยเด้อพี่จ๋าเด้อนะอาจารย์เคทำแล้วเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์เคบอกว่าให้น้อง ซี เอฟ ค่ะเลขสวยสวยมากนะหน้าอาจารย์เคสวยยังไงเลขสวยอย่างนั้นเลยนะ
แสดงว่าสวยมาก
เด่นเก้านะชอบชอบเก้ากับแปดค่ะงวดนี้อาจารย์เคสาธุค่ะพี่ปุ้ยจ๋า
แสดงแสดงว่าเลขเด่นสวยมาก
เด่นสวยสวยมากจริงๆ